เทียบค่าตัวเบลล่าราณีกับนางเอก 4 ม ม้า เห็นชัดใครได้ดีกว่า เรียกว่ากลายเป็นประเด็นอย่างมากสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกางานงอกอย่างต่อเนื่อง หลังเธอเล่าอดีตในรายการช่อง YouTube ของตัวเอง เมื่อถูกมิวนิษฐาแขกรับเชิญถามว่าเคยไปออกอีเวนต์แล้วเจอกันซีนไหม ซึ่งมิวนิษฐาออกปากว่าไม่อยากได้คำถามนี้ ก่อนที่มากกี้พูดแบบเดือดๆว่าฉันว่าโดนทุกคนจากนั้นมิ้นท์ชาลิดาก็เสริมว่าและโดนคนเดียวกันทำเอาใหม่ดาวิกาถึงกับตาลุกบอกว่าเมื่อกี้แรงมากนะ ก่อนมิวนิษฐาเล่าต่อ ในตอนนั้นยังเด็กไปงานหนึ่งซึ่ง organize บอกเตรียมชุดมาให้ไปใส่หน้างานเลย พอแต่งตัวเสร็จไปหลังเวทีมีคนหายไปด้านมิ้นเสริมว่าจำได้แล้วตอนนั้นเดินอยู่ มีคนตะโกนว่าให้เดินช้าๆหน่อย พอปรากฏตัวบนเวทีแล้ว ถึงได้รู้มีคนไปเปลี่ยนชุดมากันซีนแล้วหนึ่ง ด้านใหม่ดาวิกาเล่าเรื่องของตัวเองต่อทันที สมมุติมีจุดต้องโพสท่าเป็นตัววี เธอต้องอยู่ตรงกลาง พอเดินไปปลายรันเวย์หันมา โดนแย่งที่ยืนบนเวที ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปหยุดยืนที่หน้าเขาเลย ทำเอาเพื่อนๆถึงกับบอกว่าแรงกว่า ในขณะที่มากกี้เจอคำถาม เคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเจอแบบไม่มีกักว่า ขอเล่าเหตุการณ์ก่อน แล้วค่อยบอกว่าทำไม ขนาดไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย แต่มีอยู่คนเดียว เขาพูดกับฉันว่า คอยดูใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พูดแบบไม่มีใครอยู่ พูดอยู่ในห้องนั้นแค่2คน แต่กูอัดเสียงไว้ก่อนที่จะเดินเข้าไป คิดว่าเดี๋ยวจะมีอะไร เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียง เชื่อไหมว่าเรากลับไปหาเพื่อนทุกคน และบอกว่าเราไม่ขออธิบายให้ใครฟังนะ ให้ฟังเสียง แล้วทุกคนก็นั่งเงียบๆฟังเสียง แล้วทุกคนใครที่อยู่ในวงการนี้ได้มากกว่ากัน จนหลายคนในโลกโซเชียลต่างโยงไปว่าใช่นางเอกสาวเบลล่าหรือเปล่า พร้อมขุดภาพแฟชั่นโชว์ในอดีตเมื่อปี 2015 ร้อนจนมากกี้โพสต์ข้อความชี้แจงใน IG ส่วนตัวว่าไม่ใช่เบลล่านะทุกคน ไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ และวันนี้เราจะพามาเปิดค่าตัวของพวกเธอกัน โดยเบลล่านั้นในปี 2565 สำหรับเบลล่าเล่นละคร เริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณา เริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์ เริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อครั้ง ใหม่ดาวิกาเล่นละครเริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อครั้ง มิ้นท์ชลิดาเคยมีข่าวอัพค่าตัวอีเวนต์2เท่าทำเอาบรรดาผู้จัดงานถึงกับส่ายหน้าแต่ก็ไม่ทราบยอดที่แท้จริง มากกี้เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าไม่เบิ้ลค่าตัวรับงานคู่ป๊อกแต่ก็ยังไม่ทราบจำนวนค่าตัวได้เหมือนกันส่วนมิวนิษฐาเธอเคยมีข่าวว่ามิวนิษฐาปัดข่าวอัพค่าตัวแข่งยาย่าโต้เป็นดาราเข้าถึงยากแต่ก็เคยมีข่าวของเธอว่าแค่ต้นปีมิวนิษฐาฟาดรายได้เกือบ50 ล้าน